ทุกคนวันนี้มาแกะตัวของ JTL JTL Electric ตัวเครื่องปั่น สอง ลิตร ตัวนี้นะครับผมดูฮะ ความสง่าความสวยของมันประมาณนี้เลยทีเดียว ในกล่องก็จะมีแค่นี้จริงๆนะ มีไอ สากกระเบือ <laughs> ไม่ใช่หรอกแล้วก็มีคู่มือครับ ถามว่าเปิดไหมคู่มือไม่เปิดครับผม แล้วก็มีใบเคลมใช่ไหมใบรับประกันนะครับ ก็ต้องส่งเพื่อจะเอา warranty ใช่ไหมแล้วใครส่งกันบ้างส่วนใหญ่ อ่ะมาดูครับนี่ฮะโถปั่นแบบ พรีเมียมเลยนะ ดูความสวยความอะไรของมันนะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมนะครับผม สี่เหลี่ยมมันดียังไงผมว่ามันเทง่ายนะ เพราะคุณสามารถเคาะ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 ปุ๊บมันก็จะมาอยู่ กองกันอยู่ตรงข้างล่างใช่ไหมมันก็จะเทง่ายนะสี่เหลี่ยมมันดีตรงนี้แหละ อ่ะแล้วก็มันวางมันวางมันวางไงก็ เข้าล็อกเข้าทรงมันนะสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมมันวางไงก็เข้าล็อกเข้าทรงมันมันวางวางง่ายนะผมว่าวางง่ายกว่าวงกลมเนาะ เออ นะทีนี้ดูโถครับทนนะหนาหนาใช้ได้เลยนะครับผม ส่วนผมว่าเสียงนี่ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวค่อยลองอีกทีปุ่มสวิตช์นะครับมีปุ่ม หมุนความเร็วนะครับแล้วก็เปิดปิดนะครับแล้วก็จะใช้แบบพันก็กดโยกโยกพอปล่อยก็ตัดสวิตช์อัตโนมัติเองนะครับเนี่ยกด แช่ไว้แล้วปล่อยก็จะตัดสวิตช์ดับเครื่องไปนะครับส่วนใบมีดดูฮะใบมีดเล็กใหญ่กลางกันตามแบบนี้เลยนะครับเขียนว่า Japan จริงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตัวหนังสือมันเขียนว่า Japan นะครับนี่ฮะ ผมว่า ดูก้นก้นก้นนี้เป็นสีออกทองทองทำสวยด้วยนะครับนี่อะไรใส่รายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันนะตัวนี้นะ รายรายละเอียดตัวหนังสือก็มองดูชัดนะครับในตัวของโถนะว่าใส่ไปกี่มิลลิลิตรนะครับดูฮะตั้งแต่สองร้อยต่ำสุดจนถึง สองพัน มิลลิลิตรนะครับก็คือสองลิตรนะครับผม นี่มือจับถนัดมือใช้ได้นะครับ ฝาปิดเป็นยังไงฝาปิดจะเป็นอย่างนี้นะครับปิดเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน นะครับแล้วก็จะมีตัวตัวนี้ ไอ้ข้างบนมันเนี่ยมันปิดเพื่อจะเปิดหมุนเพื่อจะปิดหมุนเพื่อจะล็อกนะครับก็จะได้เหมือนกันนะ นี่ฮะหมุนเพื่อจะล็อกนะครับหมุนเพื่อจะเปิด ทีนี้ก็ใส่ตัวของสากกระเบือนี่เพื่อจะคนเพื่อจะปั่นนะไอ้ตรงนี้ก็จะไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะเออดังนั้น ถ้าใส่กับฝาก็ปลอดภัยอยู่แล้วนะไม่ต้องไอ้ที่ปั่นไม่ต้องไปตีที่สากกระเบือเราเนาะ อ่ะนี่ฮะตัวนี้พันหกร้อยกว่าบาทพันเจ็ดโดยประมาณนะครับใน แอปส้มนะผมซื้อจากแอปส้มนะ โอ้ผมว่าโอเคดูหรูหรานะดูสิ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็น่าจะเปรียบเทียบกับตัวของชาร์ปตัว สองพัน กว่าบาทได้อยู่นะอันนี้ก็แพงไปชาร์ปก็น่าจะแพงไปสองสาม ห้าร้อยได้มั้งนะเออมันมี สองพัน กว่าบาทของชาร์ปนะครับดูหรูหราเหมือนกันนะแต่ถ้าใครอยากลองตัวแบบแบบใหม่ๆดูนะครับใช้ชาร์ปมาแล้วรู้สึกว่ามัน มันยังไม่ใช่มันยังอะไรอยู่นะครับในพวกสายปั่นนะ ก็ลองดูตัวนี้ก็ดีนะครับลองดูหน่อย นะผมว่าผมลองผมอยากลองตัวใหม่แหละนะครับผม โอเคประมาณนี้แหละจ้า